ตัวไทยแลนด์ครับมารีวิวในส่วนของตัว เอ่อ Hyundai H วัน นะมาใส่จอตรงรุ่น เอ็ม แปด นะฮะแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็พร้อมระบบกล้องรอบคันนะครับ นี่เป็นกล้องรอบคันเนี่ยฮะหน้าเป็นฮุนไดเลยนะฮะสวยงามมาก ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม แปด ลื่นไหลมากนะฮะแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับผม เราสามารถเลือกมุมมองต่างๆได้แบบนี้เลย ผมชัดมากนะฮะ ก็เป็น Full HD นะฮะชัดที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้ แล้วก็สามารถเล่น YouTube ได้นะฮะลื่นมากนะฮะสังเกตดูเนี่ยฮะ ลื่นไหลมากนะฮะตัวนี้เราก็สามารถเล่นเพลงได้เลย control พวงมาลัยสามารถใช้งานได้นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียง รับตรงรุ่นนะฮะไม่มีตัดต่อสายไฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ตั้งมาตรฐานแน่นอนนะฮะเสียงดีแน่นอน นะครับผมหรือก็ต้องการอัปเกรดในส่วนของตัวลำโพงเราก็มีขายนะฮะนี่ฮะตกไฟเลี้ยวก็ตัดให้อัตโนมัติเลยนะฮะเดี๋ยวเหยียบเบรกให้หน่อยฮะ นี่นะฮะเหยียบเบรกนะฮะปั๊บตัดเป็นกล้องหลังให้ปกติเลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะฮะงานติดตั้งมาตรฐานฮะเลือกแอปต่างๆได้มากมายโหลดได้มากมายเลยนะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Google Map ตรงนี้ได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับผมถ้าใครสนใจในการติดตั้งตัวกล้องรอบคันของ Hyundai H วัน สามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับเป็นหนึ่งวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ